ท่านระโยคาไวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ท่านได้สมาทานพระกรมมรมฐานสมาทานศีลแล้วต่อไปก็สนับการเจริญพระกรรมฐานในด้านปกินกะคือเล็กๆน้อยๆทั้งนี้ก็เพราะว่าพื้นฐานข้อเรามีกันดีแล้ว แต่คำว่ามีดีนี่ผมหมายความว่าผมให้ไว้หมดแล้วให้ไว้เยอะตอนนี้ก็จยาวเอาบุคคลตัวอย่างในสมัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามาแนะนำกับท่านบุคคลตัวอย่างในที่นี้ให้นามว่าพิสูนห้าร้อยรูปคือเรื่องก็พิสูห้าร้อยนี่มีอยู่เยอะ ท่านปฏิบัติเกินขราวละห้าร้อยความตามพระบาลีมีอยู่ว่ามาองค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพทุทธเจ้าทรงประทับยับยั้งสำราญอิธิยาบทปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารสมเด็จพระวิชิตมานทรงปรารบรพิสูห้าร้อยรูป ยังได้ตรัสพระธรรมเทศนาว่าสเพสังขาราเป็นตน้นตอนนี้ท่านต้องฟังกัให้ดีนะครับ <c oughs> ฟังแล้วก็คิดไปด้วยใช้เป็นยาพิจารณาตามไปจงยาฟังแต่เป็นบุคคลใช้แต่เพียงสัญญาอย่างเดียวถ้าฟังแล้วใช้สัญญาอย่างเดียวผลไม่เกิด ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เราสดับฟังแล้วก็คิดคิดแล้วปฏิบัติตามปลดไปด้วยไปเดี๋ยวเดียวก็เสร็จความเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ของยากแต่ว่าความเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ใช่ของง่ายสำหรับคนที่ไม่ได้ความหืือฟังแล้วไม่รู้ภาษีภาษาอะไรอันนี้ไม่ได้ความ ฟังส่งเดชไม่มีผลนี่ลองฟังดูแต่กระแสพระสธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลที่ทรงตรัสแล้ววันพระพระได้บรรลุมรรคผลในเขาศึกษากันยังไงเอามาเปรียบเทียบกับบรรดาตัวของเราเองทัานนี้ผมไม่ใชเปรนนามว่าท่านเป็นคนงโง่หรือไม่ได้บรน n ามว่าท่านเป็นคนเลว เอามาเปรียบกำลังใจกันส่วนใดเป็นที่ชอบใจเป็นแนวทางปฏิบัติเราเอาตามนั้นตามพระบาลีที่กล่าวว่าได้สดับมาพิสุเรานั้นห้าร้อยรูปนะเรียนเพระกรรมาฐานในสำนักพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พากันภาคเพียนพยายามอยู่ในป่า แต่ก็ไม่ได้บรรลุพระอาหารหันต์จึงคิดว่าเราจะเรียนพระกรรมฐานให้ดีไปกว่านี้อีกจึงได้กลับไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังพระเชตวันมหาวิหารไปขอศึกษาพระกรรมฐานพระองค์สมเด็จพระบิชิตมานเวลานั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงพิจารณาว่า กรรมฐานอย่างไหนนอแรอยจะเป็นที่สบายขมันรดภิสู์ทั้งหลายเหล่านี้จึงได้ทรงดำริว่าพิสูจพ,พวกนี้ในการก่อนที่พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกสบตามแประกอบแล้วในอนิจจจรักษณะ คำว่าตามแยกอบก็หมายความว่ามีอารมณ์คข้ควรวญอยู่เสมอในอน,นิจจลักษณะอน,นิจจลักษณะนี่แปลว,ว่าคิดไว้เสมอคข่ครควญอยู่เสมอจิตทรงอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นของไม่เที่ยงนี่แกยันไว้แค่ไม่เที่ยงอย่างเดียว คนก็ไม่เที่ยงสัตว์ก็ไม่เที่ยงวัตถุธาตุทั้งหลายมันก็ไม่เที่ยงอารมณ์ของเราก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงยังไงคนเกิดมาแล้วก็แก่ขึ้นไปทุกวันร่างกายทุดโทรมทุกวันบำรุงบำเรเลยอยังไงมันก็ไม่ทรงตัวก็แสดงว่ามันไม่เที่ยง ในที่สุดมันก็พังสัตว์ก็มีสภาพเหมือนกัน <c oughs> วัตถุธาตุทั้งหลายที่เพิ่งมีอยู่เรานึกว่ามันจะเที่ยงสร้างบ้านสร้างเรือแข็งแรงเป็นตึกเป็นรามแต่ในที่สุดสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันก็พังไปหมดมันก็ไม่เที่ยง นี่ท่านเรียนเรียนเรื่องไม่เที่ยงมาในสมัยพระพุทธองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมพระนามว่าพระุทธกสบฟังเรื่องของท่านแล้วก็หายใจของเราไปจับตัวบ้างว่าเวลานี้จิตใจของเราทั้งหลายเห็นว่าอะไรมันเที่ยงบ้างตัวของท่านเองเที่ยงหรือเปล่านั่งนึกนะครับ ว่าตัวของท่านนะ่ะมันเที่ยงไหมบิดามารดาของท่านเที่ยงหรือเปล่าาตดผู้ใหญ่ของท่านเหนือขึ้นไปน่ะเที่ยงหรือเปล่าถ้าว่าเราจะมองกันตามคติที่เรียกว่าไม่เที่ยงมันก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะพ่อของเรามาก่อนท่านเป็นเด็กต่อมาท่านก็เป็นหนุ่ม แต่งงานกับแม่ของเราเราเกิดขึ้นมาท่านแก่ลงไปทุกวันพ่อแม่เราปรารถนาต้องการจะให้ท่านเป็นที่พึ่งของเราแต่ในที่สุดทั้งพ่อและแม่ปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ทั้งหมดถ้าเปิดหนีตายหมดไปตามๆกันมันเที่ยงไม่เรารับตรงนี้ เราจะเห็นว่าอาการของร่างกายไม่เที่ยงแต่สภาพอย่างหนึ่งมันเที่ยงนะขอรับเพราะเพราะว่าตามธรรมดาขันห้าคือคนคนดีใส่คนดีหรือว่าวัตถุท่ายก็ดีมันมีสภาพเที่ยงอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสือ่อมในทรรมกลางมีการสลายเป็นอันดีสุดในอาการของมันเป็นอย่างนี้ มันเที่ยงแต่ใจเรามันไม่เที่ยงคนแก่ให้เราดูมีให้เราดูนับไม่ทวนคนตายเขาตายให้เราดูนับไม่ทวนคนป่วยเขาป่วยให้เราดูนับไม่ทวนไอเราเองนี่ก็เหมือนกันความเคลื่อนไปของชีวิตมันมีอยู่ทั้งขณะจิต ถ้าหากว่าเราไมคิดว่ามัออกจากท้องแม่พ่อท้องแม่เนี่ยร่างกายเขามันโตแค่นี้ไหมถ้าทราบว่ามันไม่โตเราลอนึกว่ามันเที่ยงหรือไม่เที่ยงนี่ความจริงสภาวะของร่างกายมันเที่ยงของมันแต่เราปยุด์ว่ามันไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะมันเกิดแก่เจ็บตายอารมณ์ไม่ทรงตัวมันเป็นปกติของชาวโลก แต่เราไปดึงจะให้มันทรงตัวมันไม่เที่ยงหรือว่าเราไม่เที่ยงนี่การศึกษาพระธรรมของพระเดจจ้าอัตนาโจาทยาตานังจงด่าใจของเราไว้เสมอว่าไอ้ใจนี่มันเลวมันมีสภาพไม่เที่ยงไม่ยอมรับนับถืออะไรจริงๆมันไร้ปัญญา เพราะอะไรเพราะของในโลกนี้ไม่มีอะไรมันเที่ยงทําไมมันจึงมีความรู้สึกว่าจะเที่ยงวันนั่นก็คงกูนี่ก็คงกูพอ่อคงกูแม่คงกูลูกคงกูเมียคงกูผัวองกูสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะต้องอยู่กับกูตลอดไปอารมใจมันเลวที่ทานมันไม่ยอมรับนะับถือความจริงมันเลวอย่างนี้ ใจมันไม่เที่ยงก็บังคับใจมันเที่ยงเสียเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องของท่านต่อไปนี่นี่เราเราฟังกันเพื่อการศึกษานะไม่ฟังนิทานที่พระพุทธเจา้าททรงเป็นดำริว่าคือทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณว่าพระผู้นี้ในสมัยพ,พระพุทธกษัริปรารบความไม่เที่ยงอยู่เป็นปกติ ในอารมณ์ที่ปรารบอย่างนี้ใช้เวลาถึงสองหมื่นปีแกยันไม่เที่ยงไว้อย่างเดียวเมื่อยันไม่เที่ยงอย่างเดียวก็ไม่ปลดความไม่เที่ยงก็เลยไม่ได้เป็นพระอรหันต์ฟังกันดูให้ดีนะเพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตามานขณะที่จะสแสดงวัรรมทศนา จึงคิดว่าการสแสดงคาฐานด้วยอน,นิจจลักษณะนั้นเราจะเทศให้แก่เธอสักคาฐานเดียวก็สมควรเพราะว่าแก่ทรงความไม่เที่ยงมาแล้วนี่ล่อไม่เที่ยงซะ้จนชุ่มเวลานี้เราไปสะก,กิดไม่เที่ยงเขาหน่อยเดียวคือสะก,กิดแผลเก่า เธอก็จะไม่ไม่ทรงอยู่ในสภาวะของความเป็นผู้ทุชนจะตั้งต้นในเนื่องในความเป็นพระอริยเจา้าโอโ้โหฟังให้ดีนะจำให้ดีนะครับพวกเราว่าการที่พวกเรายึดถือธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นสำคัญถ้าธรรมะส่วนนั้น เราจับไว้เป็นคติทรงอารมณ์อยู่บางเอญที่มันจะไม่เป็นอรหันต์ในชาตินี้ต่อไปพบองค์สมเด็จพระบรมครูมีนามว่าพระสีอาริยะไม่ไกลแค่แผลเก่าเข้าน,นั้นแหละความเป็นอรหันต์มันก็จะปรากฏเป็นวันว่าม่องค์สมเด็จพระบรมสุคตดำริดังนี้แล้ว ยังได้แต่กบับรรดาพิสุทธ์ทั้งหลายเหล่านั้นว่าพิขเวดูก่อนพิสุทธ์ทั้งหลายสังขารทั้งปวงในภพทั้งหลายมีกามาพบเป็นต้นมีสภาพไม่เที่ยงเลยเพราะว่ามีแล้วก็เหมือนกับไม่มีนี่พระพุทธเจ้าเทแค่นี้นะ จำไว้ให้ดีนะแสงขานทั้งปวงในพบทั้งหมดมีกามาพบเป็นต้นนี่อะไรกามาพบกามาพบก่อนมนุษยโลกนี่ก็เป็นกามาพบเทวโลกก็เป็นกามาพบสำหรับรูปแบบพสำหรับรูปแบบพรมก็เรียกว่ารูปแบบพบพร้อมที่มีรูปเป็นอันว่าสภาวะของคนคนดี ทเทวดาก็ดีพรมก็ดีไม่เที่ยงเพราะไรกายเกิดเป็นคนมันก็แต่มันก็ป่วยมันก็ตายเกิดเป็นทเทวดาถ้ามีสภาพอะไรหมดบุญวาสนาบาร,รมีก็จุติเคลื่อนไปเกิดเป็นพรมทั้งหมดกำลังชานเมื่อ,อไรก็ไปอีกแล้วเป็นนามภพต่างๆนห,หาความเที่ยงไม่ได้ ไม่มีสภาวะใดๆที่มันจะพึงเที่ยงแล้วท่านยังตรัดเป็นพระพุทธภาษิตว่าเมื่อใดบัณฑิตย่อมเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงเป็นของไม่เทียงเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ความเบื่อหน่ายในทุกข์นั่นเป็นทางแห่งความหมดจดพระพุทธเจ้าตรัสทำนี้เอง เป็นอันว่าเมื่อจบพะธรรมเทศนาสั้นๆแบบนี้บรรดาพิสุทธิ์ทั้งหลายเ่านั่งก็ตั้งอยู่นะในอรหัตผลแล้วท่านบอกว่าพะธรรมเทศนาเป็นประโยชน์แก่ชนไปอันมากตอนนี้เราก็มานั่งไล่เบียรกันสิตอนนี้ผมให้ท่านนั่งคิด คิดตามผมพูดหรือว่าคิดตามกำลังใจของท่านก็ได้ว่าในศาสนาในสมัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรพระพุทธเจ้าเทศไม่มากสอนไม่มากแต่ท่านอยู่กับผมนี่ผมน่ากลัวมันจะพูดมากเกินไปนะพูดกับท่านอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ว่าการพูดกับท่านแบบนี้นี่ผมไม่ได้ประนามว่าท่านจะเลวแต่หากว่าบางเอิญท่านนั่งหลายไม่มีความเข้าใจในคำแนะนำของผมผมก็ถือว่าผมเลวที่ไม่สามารถจะนำความรู้มาแนะนำให้ท่านบรรลุมรรคผลได้นี่ถ้าอจะพูดกันไปทีแล้วก็ตัวผมเองล่ะ ตัวผมเองนี่บรรลุมรคลแล้วหรือยังต้องคิดหรือว่าต้องคิดจะบรรลุหรือไม่บรรลุก็ช่างดูตัวอย่างในสมัยพระพุทธเจา้าพระเทศทันเป็นสุขาวิปัสสโกท่านก็นสอนให้คนอื่นเป็นพระอรหันต์ได้ อันนี้การคำสอนนั้นมันไม่ใช่คำสอนของท่านเป็นคำสอนพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศา,ศา,ศาสดาหงการที่ผมแนะนำท่านก็เหมือนกันผมแนะนำท่านนี่ไม่ใช่ความรู้ความดีของผมเป็นความรู้พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้ไปกมานั่งไล่เบียดดูที่ที่พระพุทธเจ้าท่านพูดจะมันถูกหรือผิด พูดเท่านั้นพระพวกนั้นเป็นพระอรหันนี่มันแปลกเนาะแปลกไหมครับเพราะว่าท่านนั้นหลายไม่แปลกเกียนเรื่องท่านภาหยะพระพุทธเจ้าตรัสสั้นๆว่าภาหยะเธอเห็นรูปแล้วจนทําจิตแต่เพียงสักตะไวยเห็นเท่านี้ท่านก็เป็นอรหันทันที ใน,นมาตอนนี้เราฟังคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระมหามุนีท่านกล่าวยาวออกไปนิดหนึ่งนะยาวไปหน่อยนะแล้วลมันั่งคลานั่งคลาดูท่านบอกว่าเมื่อใดบัณฑิตย่อมเห็นด้วยปัญญาว่าใช้ปัญญาพิจารณาในครับว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุก นั่งทุกอะไรมันทุกอะเมื่อสังขารมันไม่เที่ยงถ้าจิตใจเข้าไปยึดไปถือมันต้องการจะให้มันเที่ยงใจมันก็เป็นทุกตอนนี้เราก็เลยเบื่อจะทุกข์มันซะเลยเมื่อสังขารมันไม่เที่ยงเรามีสังขารต่อไปมันก็เป็นทุกอย่างนี้ดีไหมถูกไหม ฟังกันมานานแล้วคนที่ฟังผมเข้าใจว่าท่านเป็นผู้มีปัญญา <c oughs> ผมไม่เคยคิดเลยว่าใครจะเป็นคนเลวเป็นคนไม่ดีไม่มีปัญญานี่ผมไม่เคยคิดว่าไอ้คอมันจะรบกวนผมนะหวัดมันรบกวนไม่พอแล้วไอ้คอมันจะไอ,อด้วยไอ้คอผมมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะสิ ใน,ในเมื่อคอผมไม่เทียงแล้วเสียงมันก็ไม่เทียงไอเสียงไม่เที่ยงเลยทําใจท่านนังหลายให้ไม่เทียงไปด้วย <c oughs> พระอะไรเพราะว่าท่านก็จะมานั่งนึกว่าคําแนะนําของผมในคืนนี้เนี่ยมาคงจะว่ากันซะเรียบร้อยนิ่มนวลไพเราะจับใจไพเราะสนอโสดนะฮะ จับอกจับใจไม่มีอะไรเข้ามาสะดุดพอพูดเรื่องไม่เที่ยงเขาอย่างเดียวพ่อเทวดาไม่เที่ยงคอแกก็เกิดขึ้นมาอยู่ๆแกก็แย่ไอพูดพูด,พดไปจม,มูกมันก็คัดจม,มูกมันเป็นหวัดสั่งน้ำมูกพูดปาดพูดปาดนี่ท่านหลายเห็นว่าอาการท่านหลายเรานี่มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง เที่ยงไม่เขารับถ้าเห็นว่าเที่ยงก็ถูกเที่ยงเพราะว่าธรรมดาเขาร่างกายมันจะต้องเป็นอย่างนี้ห้ามปรามมันไม่ได้แต่ถ้า,าว่าเราจะว่าไม่เที่ยงมันก็ถูกว่าร่างกายที่มันควรจะทรงตัวเพราะเราเลี้ยงมันอยู่ตลอดเวลาแต่มันกลับมีอาการไม่ทรงตัวขึ้นมามันก็ต้องไม่เที่ยง ดีไหมครับเอากันอย่างนี้สบายดีนะเที่ยงก็ได้ไม่เที่ยงก็ได้สุดแล้วแต่ปัญญาของท่านท่านบอกว่าไม่เที่ยงแล้วก็มีความเบื่อหน่ายในทุกเพราะว่าถ้าไม่เที่ยงเรายึดถือมันซะแล้วมันก็เป็นทุกข์เราเบื่อหน่ายในทุกเป็นยังไงเราก็ไม่ทุกข์มันซะเลยสิ ยาทุกมันทําไมมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าสภาวะของร่างกายมันต้องเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาไม่มีทางจะหลีกเลี่ยงได้ถ้าเรายังต้องการความมีร่างกายอยู่มันก็ต้องประสบกับอาการอย่างนี้ไม่มีอาการทรงตัวแล้วเราก็เลยไม่ยึดไม่ถือมันทั้งสองอย่างทั้งร่างกายและอาการแห่งความทุกข์ ยุ่งไหมยุ่งไหมครับไม่ยึดถือทั้งร่างกายและไม่ยึดถืออาการใดๆที่มันเสื่อมมันเปลี่ยนแปลงขึ้นมามันแทรกซ้อนขึ้นมาที่เป็นปัจจัยที่เราคิดว่ามันเป็นความทุกข์โยนมันทิ้งไปสองอย่างร่างกายก็ไม่ยึดถือว่ามันเที่ยงอาการทางกายที่เราเรียกว่าทุกข์เราก็ไม่ถือว่ามันทุกข์ เพื่ออาการของทุกข์ปล่อยให้เป็นเรื่องของขันห้าจิตใจเราสบายสบายตรงไหนสบายตรงที่คิดว่าถ้าร่างกายนี้พังเมื่อไหร่เตสังบูปสมโมสุขโขซึ่งแปลเป็นใจความว่าการเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุขก็หมายความว่าการไม่มีกายนั่นเอง ในเมื่อกายมันไม่มีไม่ยึดถือในร่างกายทุกอย่างกายคนกายเทวดากายพรหมท่านบอกแล้วนี่ในพบต่างๆขันห้าไม่เป็นเรื่องเราก็ไม่เอาบัญทั้งหมดไอ้กายทุกกายเป็นกายอะไรฉันไม่ต้องการความเปลี่ยนแปลงของร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างฉันไม่ทุกฉันถือว่าเธอมีสภาพเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาฉันจะทุกทำไม เพราะว่าฉันไม่สนใจในขันห้าฉันไม่สนใจในอาการใช้สังขารุปเปฆยานอารมณ์วางเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาหมดเรื่องกันไปเลยเป็นอันว่าหมดเรื่องกันไปเลยไม่มีสภาวะอย่างนี้ไม่มีต่อไป อารมณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นกับเราสังขันเป็นยังไงก็ช่างมันอารมณ์จะเป็นยังไงก็ช่างมันถ้าภาวะเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไปในร่างกายเป็นยังไงก็ช่างมันช่างเพราะอะไรช่างเพราะไม่ต้องการมันต่อไปถ้าคิดอย่างนี้ท่านก็เป็นอารหันต์คิดไม่แค่เนี้คิดแบบสบายๆเป็นอารหารันต์ ถ้าลงช่างมันเส้นได้แล้วใครจะดาก็ช่างมันใครจะว่าก็ช่างมันใครจะเสียดสีนินทาก็ช่างมันใครจะสนเสริญก็ช่างมันมันจะแก่ก็ช่างมันมันจะป่วยไข้ไม่สบายก็ช่างมันมันจะตายก็ช่างมันของรักเที่ยพัดพร่แจกันก็ช่างมันเพราะสภาพของมันเป็นอย่างนี้ ทำได้ไหมครับถ้าทำได้เดี๋ยวนี้เป็นอรหันต์เดี๋ยวนี้ถ้าเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้เป็นวันหลังก็เป็นวันหลังทำได้ก็เป็นอรหันต์เป็นอันว่าสภาวะทั้งหลามันเป็นของไม่ดีเราปล่อยขันห้าปล่อยอารมณ์แห่งความเป็นทุกข นักแสาะกำลังใจเป็นสุขโดยการยอมรับนับถือกฎของธรรมดาอย่างนี้เที่ยงเนเขรับสบายอารมณ์สบายจริงๆวันนี้เรากรินแกงหมูพรุ่งนี้อย่าเพิ่งน,นึกว่าอย่าเพิ่กงกินได้กินแกง,แกงไก่นึกว่าวันนี้อยาก,กินอะไรก็ช่างพรุ่งนี้จยกกินอะไรก็ช่าง สภาวะของมันมีสภาพอย่างนั้นกินก็อยู่กินก็ตายไม่กินก็ตายเ้ากินมากตายเร็วล้วกินมากตายช้าก็ตายกินน้อยตายเร็วกินน้อยตายช้าก็ตายเมื่อก็ตายทันนั้นมันตายไปทุกวันจะไปนสนใจอะไรกับไอ้สภาวะที่มันจะบำรุงให้เราตาย อารมณ์ใจของเราไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดอย่าไปยึดถือจุดของความสุขอย่าไปยึดถือจุดของความทุกข์ใดๆไม่มีเป็นอันว่าไม่มีอีกแล้วเลิกกันยกย่อยกันไปถ้ากำลังใจของท่านทรงอยู่อย่างนี้ก็ดูตัวอย่างพระพิสุห้าร้อยรูป พระพุทธเจ้าบอกว่าอัตภาพจะเป็นพบใดๆก็ตามอัตภาพมนุษย์กนดีเทวามาพบก็ดีรูปมาพบก็ดีหมายความอัตภาพที่เป็นมนุษย์กนดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นทงก็ดีมันไม่เที่ยงน้ามันไม่เที่ยงเราก็เบื่อหน่ายในทุกไอ้ขอสิ่งใดที่เราเบื่อมันก็ไม่ทุกกที เ้วเบื่อแล้วเราไม่ต้องการไม่ต้องการความทุกข์พ่ออะไรพ่อยอมรับนับถือกฎขธรรมดาธรรมดามีอย่างนี้อย่าปลนเปลือยให้มันดีไปกว่านี้อีกไม่ได้แล้วเป็นอันว่าเราก็เลิกคบมันทุกอย่างทำใจวางเฉยมันยะมาอย่างไงก็ช่างคิดไว้เสมอว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายสำหรับเรา ชาติหน้าไปขึ้นชื่อว่าการเป็นมนุษย์คนดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีไม่มีสำหรับเราแล้วเราจะเป็นอะไรเราจะเป็นอะไรก็ช่างมันเราไม่เป็นคนเราไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่เป็นเปรตไม่เป็นสุรกายไม่เป็นสัตว์นรกเราไม่เป็นเทวดาเราไม่เป็นพรหมไม่ต้องการมนิยมอะไรมันทั้งหมด แล้วมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันที่ท่านเรียกวนนานิพาน์อาราบนาพโยคาวจรทุกท่านเวลาหมดเสร็จแล้วคิดว่าการแนะนำเท่านี้มากไปสำหรับพวกท่านพรับคำแนะนำอยู่เสมอต่อทีนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาสัยจนกว่าท่านจะเห็นว่าสมควรเก็บเวลาสวัสดี